So Good They Can't Ignore You เก่งให้คนมองข้ามไม่ได้ ผู้เขียน Cal Newport ความเชื่อผิดๆ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ติดกับดักงานในฝัน ทุกวันนี้เรามักได้ยินคำแนะนำยอดฮิตว่าทำตามความฝัน หรือถ้าอยากประสบความสำเร็จก็ต้องทำในสิ่งที่เราหลงใหล คำพูดเหล่านี้ดูจะปลุกพลัง สร้างแรงบันดาลใจ และฟังดูเป็นเรื่องที่ควรทำ แต่ Cal Newport กลับบอกว่า นี่คือความเชื่อที่อันตรายมาก เขาเริ่มต้นจากการตั้งคำถามว่า ถ้าทำตามความหลงใหลแล้วจะมีความสุข ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังทุกข์กับงานที่ทำอยู่ เพราะสิ่งที่เรียกว่า แพสชัน ไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ไม่ใช่แสงสว่างจากฟากฟ้า แต่มันคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หลังจากคุณพัฒนาทักษะบางอย่างจนเก่งมากพอ ในหนังสือเล่มนี้ Cal Newport จะพาเราคลี่คลายความเชื่อผิดๆ ที่ทำให้หลายคนเสียเวลา เสียโอกาส และรู้สึกผิดกับตัวเอง เพียงเพราะยังหาความหลงใหลไม่เจอ และเขาจะชี้ทางใหม่ให้ว่า ถ้าคุณอยากมีงานที่คุณรัก อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น มีอิสระ มีคุณค่า มีผลกระทบในโลกนี้ คุณต้องเริ่มจากการเก่งให้คนมองข้ามไม่ได้ Part ที่ หนึ่ง รื้อความเชื่อตามแพสชันแล้วจะเจออาชีพในฝัน หนึ่ง. ความเชื่อที่ฟังดูดี แต่ทำร้ายเราเงียบๆ คำว่าทำตามความแพสชัน หรือตามหาสิ่งที่รัก กลายเป็นคำขวัญประจำยุคสมัย มีคนดังมากมายใช้คำนี้เป็นแรงบันดาลใจ มีหนังสือขายดีจำนวนมากวางอยู่บนแนวคิดนี้ แต่ในความเป็นจริง คนส่วนใหญ่ที่ทำตามความฝันมักจะไปไม่รอด แคลยกตัวอย่างโทมัส ชายหนุ่มที่ลาออกจากงานประจำไปเปิดร้านโยคะ เพราะเชื่อว่าความฝันของเขาคือ การช่วยให้คนมีสุขภาพดีผ่านโยคะ แต่ภายในไม่กี่เดือน ร้านต้องปิดตัว เพราะเขาไม่มีทักษะการบริหาร การตลาด หรือฐานลูกค้ามากพอ สิ่งที่โทมัสขาดไม่ใช่ความหลงใหล แต่คือทักษะที่คนต้องการ ความหลงใหลไม่ใช่สิ่งที่ติดมากับตัวเรา มีการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแคนาดาเรื่อง Passion โดยสำรวจกลุ่มนักศึกษา พบว่า passion ส่วนใหญ่ของพวกเขาคือ กีฬา ดนตรี ศิลปะ แต่เมื่อเทียบกับเป้าหมายอาชีพในอนาคต พบว่ากว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ของพวกเขาไม่ได้มีอาชีพในด้านที่ตนเองหลงใหล แพสชันจึงไม่ใช่ตัวชี้ทิศทางในอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน แพสชันไม่ใช่สิ่งที่คุณหาให้เจอ แต่มันจะค่อยๆเกิดขึ้นจากการทำงานที่คุณเก่งขึ้นเรื่อยๆ งานในฝันไม่ได้มาจากรักแรกพบ แคลบอกว่า งานที่เราหลงรักมักเกิดขึ้นหลังจากเราลงมือทำ ฝึกฝน และพัฒนาไปเรื่อยๆ เขายกตัวอย่างบิลแม็กคิเบน นักเขียนด้านสิ่งแวดล้อมชื่อดัง ที่ไม่ได้เริ่มจากความฝันในการเปลี่ยนโลก แต่เริ่มจากการเป็นนักเขียนให้กับนิตยสาร The New Yorker ก่อน ก่อนจะค่อยๆ ขยับบทบาท สะสมประสบการณ์ และใช้ทักษะนั้นสร้างอิทธิพลในระดับโลก ความพึงพอใจในงานมาจากทักษะบวกความก้าวหน้า บวกการควบคุม แดเนียลพิงค์ผู้เขียน Drive เสนอว่างานที่ให้ความสุขในระยะยาวมักมี สาม องค์ประกอบคือ Autonomy การควบคุม เราเลือกวิธีการทำงานได้เอง Mastery ความเชี่ยวชาญ เรารู้สึกว่าเรากำลังเก่งขึ้น Purpose ความหมาย เรารู้ว่าสิ่งที่ทำมีคุณค่าต่อคนอื่น และแคลเสริมว่า สาม อย่างนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้น ถ้าเราไม่มีทักษะที่คนอื่นต้องการ เพราะงั้นการไล่ล่าความหลงใหลโดยไม่มีทักษะรองรับ ก็ไม่ต่างจากการเดินเข้าป่าโดยไม่มีเข็มทิศ
Part ที่ สอง Mindset แบบช่างฝีมือ Craftsman Mindset ข้อ ห้า เปรียบเทียบช่างฝีมือ versus นักล่าความฝัน Cal Newport แบ่งคนที่มองเรื่องอาชีพออกเป็น สอง กลุ่ม หนึ่ง. Passion Mindset คิดว่างานนี้ให้อะไรกับฉันบ้าง สอง. Craftsman Mindset คิดว่าฉันจะทำงานนี้ให้ดีขึ้นได้อย่างไร คนที่ยึด Passion Mindset มักเบื่องานเร็ว หงุดหงิดเมื่อเจอปัญหา และมักกระโดดเปลี่ยนงานบ่อย เพราะคิดว่ายังไม่เจอสิ่งที่ใช่ ในขณะที่ Craftsman Mindset เน้นการฝึกให้เก่งขึ้นเป็นจุดตั้งต้น และนั่นคือทางที่พาไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว Don't ask what the world can offer you. Ask what you can offer the world. ข้อ หก ทำไมการให้คุณค่าคือทางรอด ในโลกที่ทุกคนต้องการทำสิ่งที่รัก คนที่อยู่รอดจริง ๆ คือคนที่ให้คุณค่าได้เหนือกว่าคนอื่น เขายกตัวอย่างจอร์แดนไทฟส์นักกีตาร์ที่ไม่ได้ไล่ตามความฝันแบบหวือหวา แต่ทุ่มเทกับการฝึกเล่นกีตาร์ให้เชี่ยวชาญ จนสามารถเข้าสู่วงการแจ๊สระดับประเทศได้ ทั้งที่เขาไม่การันตีเส้นทางนี้ เขาไม่ถามว่า ฉันรักดนตรีไหม แต่ถามว่า ฉันจะเล่นกีตาร์ให้ดีขึ้นได้อย่างไรทุกวัน ข้อ เจ็ด ทักษะมีค่ามากกว่าความฝัน คนส่วนใหญ่ให้ค่าความฝันเกินไป จนลืมไปว่า ทักษะที่หายากคือหนทางที่นำพาทุกอย่างมาให้เราได้ ทั้งเงิน ความพึงพอใจในงาน และอิสรภาพ ลองนึกถึงคนที่สามารถกำหนดเวลาทำงานของตัวเองได้ มีลูกค้าเรียงคิวจ้างงาน หรือมีผู้ติดตามนับล้าน คนเหล่านี้ไม่ได้มาถึงจุดนั้นเพราะฝันไว้ แต่เพราะทำได้และทำดี จนคนอื่นต้องยอมรับ If you want a great job, you need to build up rare and valuable skill, not chase dreams. ข้อ แปด ลงมือฝึกอย่างไรให้เก่งจริง การฝึกที่ทำให้เก่งจริง ต้องต่างจากการทำงานแบบปกติ การทำงานไปวันๆ ไม่ใช่การพัฒนา เขาใช้คำว่า deliberate practice การฝึกแบบตั้งใจ มีเป้าหมาย มีการวัดผล และออกนอก comfort zone เช่น แทนที่จะเขียนบทความ ตั้งเป้าเขียนให้ได้ หนึ่งพัน คำ โดยไม่มีคำซ้ำซ้อน แทนที่จะเล่นดนตรี ฝึกจังหวะที่ยากที่สุด สามสิบ นาทีติดทุกวัน ข้อ เก้า กฎของ deliberate practice ที่ต้องเข้าใจ หนึ่ง ฝึกสิ่งที่ยากจนคุณรู้สึกอึดอัด สอง รับ feedback อย่างต่อเนื่อง สาม ตั้งเป้าให้ชัดและวัดความคืบหน้าได้ สี่ ทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำเยอะในวันเดียวแล้วหยุด เขาอธิบายว่า deliberate practice คือเครื่องมือที่นักกีฬาระดับโลก ศิลปินชั้นนำ และวิศวกรมือทอง ใช้ในการระดับตัวเองจนเก่งแบบไม่ธรรมดา ข้อ สิบ การฝึกแบบไม่มีวันพอใจ คือจุดเริ่มต้นของการเก่งไม่ธรรมดา คนที่ฝึกแบบ Craftsman Mindset จะไม่มีคำว่าพอแล้ว แต่จะถามเสมอว่าจะทำให้ดีขึ้นได้อีกหรือไม่ เพราะเขาไม่ได้หลงไหลในผลลัพธ์ แต่หลงไหลในกระบวนการของความเก่ง เขายกตัวอย่างสตีฟ มาร์ติน ที่ใช้เวลากว่า สิบ ปี พัฒนาสไตล์ตลกของตัวเอง จนเป็นหนึ่งในนักแสดงตลกระดับตำนาน สตีฟไม่ได้เริ่มจากความฝันที่ชัดเจน แต่เริ่มจากเวทีเล็กๆ และฝึกจนกลายเป็นคนที่เก่งจนไม่มีใครมองข้ามได้
Part ที่ สาม ทุนอาชีพ Career Capital คือพลังที่ซ่อนอยู่ สิบเอ็ด ทักษะคือทุนที่เอาไปแลกสิ่งสำคัญในชีวิตได้ Cal Newport ใช้คำว่า Career Capital เพื่อเปรียบเปรยว่า ถ้าเรามีทักษะที่หายากและมีคุณค่ามากพอ เราจะสามารถใช้มันเป็นทุนในการแลกกับสิ่งที่เราอยากได้ เช่น งานที่อิสระ รายได้ดี เวลาที่ยืดหยุ่น หรือโอกาสในการเปลี่ยนโลก คนที่พัฒนา Career Capital ไว้ในมือ จะมีทางเลือกมากกว่า คนที่มีแต่ความฝันแต่ไม่มีฝีมือ The threads that define great work, autonomy, creativity, impact, are all valuable. And if you want something valuable, you need something valuable to offer in return. สิบสอง วิธีสะสมทุนอาชีพอย่างชาญฉลาด Career Capital ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะทำงานไปเรื่อยๆ แต่ต้องเกิดจากการฝึกฝนอย่างตั้งใจ ทำงานที่ยากขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง ขยายขอบเขตความสามารถให้ลึกกว่าคนทั่วไปในสายงานเดียวกัน Cal Newport แนะนำว่า อย่าทำงานแบบอยู่ให้รอด แต่ให้ทำแบบอยู่เพื่อเก่งขึ้น สิบสาม เปลี่ยนสิ่งที่ทำได้เป็นสิ่งที่โลกต้องการ ไม่ใช่ทุกทักษะจะกลายเป็นทุนอาชีพได้ สิ่งสำคัญคือ คุณต้องฝึกในทักษะที่หายากและมีคนต้องการจริง ๆ เช่น เขียนบทความแบบ Storytelling บวก Data Driven สื่อสารผ่านวิดีโอได้อย่างลึกซึ้ง สร้างโค้ดที่แก้ปัญหาเชิงระบบ ปรึกษาธุรกิจแล้วให้ผลลัพธ์เป็นตัวเลข ทักษะที่ฝึกง่ายๆ โดยไม่มีผลลัพธ์ชัดเจน เช่น อ่านหนังสือเฉยๆ หรือเขียนบล็อกแบบไร้เป้าหมาย อาจไม่กลายเป็นทุนที่มีค่าก็ได้ สิบสี่ ทุนอาชีพ versus ความฝันว่างเปล่า Cal Newport เตือนว่าคนจำนวนมากมีความฝันแบบเปลือก เช่น อยากเป็นยูทูบเบอร์ อยากมีธุรกิจของตัวเอง อยากทำงานอิสระ แต่ไม่เคยถามตัวเองว่า ฉันมีทักษะอะไรที่โลกต้องการจริง ๆ เป้าหมายที่ไม่มีทุนรองรับ เท่ากับความฝันลอยลม You don't get to decide what's valuable. You have to work your way up to it. สิบห้า คนที่มีอิสระในชีวิตจริง ต้องมีทักษะที่คนอื่นต้องพึ่งพา Cal Newport ยกตัวอย่าง Derek Sivers ผู้ก่อตั้ง ซี ดี Baby ที่เริ่มจากการขาย ซี ดี ให้วงดนตรีของตัวเอง แต่พัฒนาแพลตฟอร์มจนกลายเป็นบริษัทขนาดใหญ่ สร้างรายได้หลายล้านดอลลาร์ เขาสามารถขายบริษัทแล้วใช้ชีวิตอย่างอิสระ เพราะเขามีทุนอาชีพที่แท้จริง คือความสามารถในการสร้างระบบที่คนอื่นใช้ได้จริง และคนพร้อมจ่ายเงิน คนแบบนี้ไม่ต้องตามหางานที่อิสระ เพราะอิสระวิ่งเข้าหาเขา
Part สี่ ความอิสระที่ยั่งยืน Control that sticks สิบหก ความอิสระที่ไม่มีพื้นฐานจากทักษะเท่ากับล้มเหลว หลายคนคิดว่าการลาออกจากงานประจำคือทางลัดสู่ชีวิตที่อิสระ แต่ Cal Newport เตือนชัดเจนว่า ถ้าคุณยังไม่มีทักษะที่หายากและมีคุณค่าพอจะแลกอิสระมาได้ การลาออกคือการกระโดดจากเรือที่ยังไม่ถึงฝั่ง ตัวอย่างจากหนังสือคือกรณีของเจน ที่ทิ้งงานที่มั่นคงไปเปิดธุรกิจเพื่อไล่ตามแพชชั่น โดยไม่มีแผนรองรับ หรือความสามารถพิเศษที่สร้างรายได้ได้จริง สุดท้ายต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ด้วยความผิดหวัง โดย Control Acquire without career capital is not sustainable. สิบเจ็ด ทำไมคนลาออกจากงานแล้วไปไล่ฝันถึงตกหลุมพราง เหตุผลคือ คนเหล่านั้นมองเห็นแต่อิสระของคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ไม่เห็นเส้นทางการฝึกฝนที่ยาวนานกว่าจะได้สิ่งนั้น พวกเขาไม่รู้ว่าชีวิตอิสระที่คนอื่นมี ไม่ได้เกิดจากการหนีงาน แต่เกิดจากการต่อรองด้วยทักษะ จนสามารถออกแบบชีวิตเองได้ แคลแนะนำว่า อย่าออกจากงานเพราะเหนื่อย แต่ให้ออกเพราะคุณมีคุณค่ามากพอที่จะออกได้อย่างสง่างาม สิบแปด อย่าขออิสระจงมีอำนาจแลกมันด้วยฝีมือ ในโลกจริงไม่มีใครให้คุณอิสระฟรีๆ นายจ้างไม่ให้ ลูกค้าไม่ให้ ตลาดไม่ให้ คุณต้องมีอำนาจในการต่อรอง ซึ่งจะได้มาก็ต่อเมื่อ คุณเก่งจนคนอื่นยอมให้คุณทำในแบบของคุณ หรือคุณสามารถสร้างผลงานที่เปลี่ยนแปลงได้ แม้ไม่มีคนสั่ง ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์ เจ้าของธุรกิจ หรือยูทูบเบอร์ ถ้าคุณไม่มีทักษะที่คนอื่นยอมจ่าย อิสระที่คุณฝันถึงจะอยู่ไกลออกไปเสมอ สิบเก้า เคสศึกษาคนที่ได้อิสระเพราะความเก่ง แคลยกตัวอย่าง อเล็กซ์ เบอร์เกอร์ ผู้กำกับรายการท่องเที่ยวชื่อดังในยุโรป ที่เริ่มต้นจากการเป็นนักเขียนธรรมดาในบริษัทสื่อ เขาใช้เวลา ห้า ปี สะสมทักษะการตัดต่อ เขียนบท สื่อสาร และพัฒนาเครือข่าย จนสามารถออกมาทำช่อง YouTube ของตัวเองได้ วันนี้เขามีผู้ติดตามหลักล้าน เดินทางไปทั่วโลก และมีอิสระเต็มที่ในการเลือกงาน ไม่ใช่เพราะเขาฝันไว้ แต่เพราะเขาเก่งพอจะเลือกได้ ยี่สิบ เมื่อไรควรเสี่ยงเพื่อเปลี่ยนทิศชีวิต คำแนะนำของแคล อย่าเสี่ยงเร็วเกินไปถ้ายังไม่มี Career Capital แต่จงกล้าเสี่ยงเมื่อพร้อมแล้วจริง ๆ สัญญาณที่คุณพร้อม คุณมีทักษะเฉพาะที่คนอื่นต้องการ คุณสามารถสร้างรายได้โดยไม่พึ่งโครงสร้างองค์กร คุณมีฐานลูกค้า แฟนคลับ หรือกลุ่มเป้าหมายที่เชื่อมั่นในคุณ Control is seductive, but you must earn it, not demand it.
Part ที่ ห้า งานที่มีความหมาย หรือ Mission ยี่สิบเอ็ด หาความหมายจากภายใน versus สร้างจากภายนอก หลายคนเชื่อว่าเราต้องค้นหาความหมายในชีวิตให้เจอ แล้วค่อยลงมือทำ แต่ Cal Newport กลับบอกว่า ความหมายมักไม่ใช่สิ่งที่คุณจะหาเจอตั้งแต่แรก แต่มันค่อยๆก่อตัวขึ้น เมื่อคุณพัฒนาทักษะและลงมือทำอะไรบางอย่างอย่างลึกซึ้ง เขาเปรียบเทียบกับนักวิทยาศาสตร์ ที่เริ่มจากทำงานวิจัยที่ดูธรรมดา แต่เมื่อเข้าใจลึกขึ้น พวกเขาเริ่มเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่มีผลกระทบใหญ่ขึ้น และค่อยๆ สร้างภารกิจชีวิตของตัวเองขึ้นมา Mission is not something you discover, it's something you develop. ยี่สิบสอง ทฤษฎีเล็กไปใหญ่ในการสร้างภารกิจชีวิต Cal เสนอแนวคิดที่ชื่อว่า Little Bets Theory หรือทฤษฎีเดิมพันเล็กๆ แนวคิดนี้บอกว่า คุณไม่ต้องเริ่มจากแผนการใหญ่ แต่ให้ลงมือทำอะไรเล็กๆ ที่ท้าทาย ลองผิดลองถูก แล้วเรียนรู้จากมัน เมื่อคุณสะสมชัยชนะเล็กๆ ไปเรื่อยๆ ภารกิจใหญ่จะเริ่มปรากฏขึ้นเอง นี่คือวิธีเดียวกันที่ผู้ก่อตั้งพิกซาร์สตีฟ จ็อบส์ หรือผู้สร้างนวัตกรรมหลายคนใช้ ยี่สิบสาม วิธีสร้าง mission จากจุดเล็กๆ ในงานที่ทำอยู่ แทนที่จะถามว่า ฉันจะเปลี่ยนโลกยังไง ให้ถามว่า ฉันจะทำสิ่งนี้ให้ดีขึ้นจากเมื่อวานได้ยังไง มีปัญหาอะไรที่คนยังไม่แก้ และฉันพอมีฝีมือพอจะลอง ถ้าฉันลงลึกในเรื่องนี้ไปอีก หก เดือน จะกลายเป็นคนที่หาแทบไม่ได้ไหม คำถามเล็กๆ แบบนี้จะพาคุณไปไกลกว่าความฝันลอยๆ ที่ไม่มีจุดเริ่ม ยี่สิบสี่ ทำไมคนเก่งจึงมีพลังเปลี่ยนโลกมากกว่า คนส่วนใหญ่อยากเปลี่ยนโลกโดยเริ่มจากการสร้างแรงบันดาลใจ แต่คนที่เปลี่ยนโลกได้จริง คือคนที่มีทักษะลึกระดับหนึ่ง จนเขาเห็นบางอย่างที่คนทั่วไปมองไม่เห็น และเขาสามารถสร้างวิธีแก้ปัญหาที่แปลกใหม่ มีผลกระทบสูง เขายกตัวอย่างคนทำงานด้านวิทยาศาสตร์ ที่เริ่มจากงานธรรมดาในห้องแลบ แต่เพราะเขาสังเกตเห็นบางอย่างที่ไม่มีใครสนใจ และเขามีทักษะมากพอจะวิจัยต่อ สุดท้ายก็ค้นพบวิธีแก้โรคที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนหลายล้าน Mission grows out of mastery ยี่สิบห้า วิธีรักษาไฟในงานให้อยู่เสมอ แม้คุณจะเก่งและมี mission แล้ว แต่ไฟในงานก็อาจหมอดได้ ถ้าคุณไม่รู้วิธีรักษา คาลแนะนำว่า อย่าหลงกับความสำเร็จระยะสั้น เช่น ยอดไลค์ ยอดวิว รายได้เดือนนี้ ให้วัดความสำเร็จจากคุณค่าที่คุณส่งมอบ ให้ตั้งเป้าให้ไกลกว่าตัวเอง เช่น ส่งผลต่อชีวิตผู้อื่น หรือช่วยสร้างระบบใหม่ หรือแก้ปัญหาใหญ่ สิ่งเหล่านี้คือพลังเชื้อไฟระยะยาวที่ไม่มีวันหมดง่ายๆ ยี่สิบหก เมื่อความเก่งเชื่อมกับภารกิจ ความหมายจะตามมาเอง จุดที่สำคัญที่สุดใน part นี้คือ คุณไม่ต้องหางานที่มีความหมาย แต่จงทำให้งานของคุณมีความหมาย โดยการลงมือจริง ฝึกจริง และใช้ทักษะของคุณเชื่อมกับภารกิจใหญ่ที่โลกยังขาดอยู่ เมื่อคุณเก่งจริงในสายงานใดสายงานหนึ่ง คุณจะมองเห็น mission ที่เหมาะกับตัวคุณเองอย่างลึกซึ้ง และไม่มีใครทำแทนคุณได้
Part หก ปิดท้ายด้วยแผนที่ชีวิตแบบไม่ง้อโชค ยี่สิบเจ็ด ถอดบทเรียน เริ่มต้นยังไงถ้าไม่รู้จะทำอะไร ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าควรทำงานอะไรดี Cal Newport บอกว่า อย่าไปเสียเวลากับการค้นหา passion หรือรอให้มันโผล่มาแบบฟ้าผ่า ให้เริ่มต้นแบบนี้แทน หนึ่ง เลือกสิ่งที่มีโอกาสฝึกจนเก่งได้จริง สอง เป็นทักษะที่คนอื่นต้องการและยอมจ่าย สาม มีโอกาสเติบโตได้ในระยะยาว ไม่ใช่แค่กระแส จากนั้นจงลงลึกฝึกอย่างตั้งใจ และ passion จะตามมาภายหลังเอง ยี่สิบแปด แผน ห้า ปีเพื่อเก่งแบบคนอื่นมองข้ามไม่ได้ แคลไม่เชื่อในแผน สิบ ปีแบบวาดฝัน แต่เสนอแผน ห้า ปีแบบเน้นฝึกจริง ดังนี้ ปีที่ หนึ่ง ค้นหาเส้นทางที่ใช่โดยดูจากสิ่งที่คุณพัฒนาได้ และมีมูลค่าในตลาด ปีที่ สอง ฝึกอย่างตั้งใจในทักษะนั้นแบบ deliberate practice ปีที่ สาม เริ่มสร้างผลงานที่จับต้องได้ ใช้ทักษะแลกเงิน หรือสร้างอิทธิพล ปีที่ สี่ ขยายเครือข่ายแล้วหาวิธีเพิ่มผลกระทบของงาน ปีที่ ห้า เลือกทางที่จะไปต่อ ควบคุมเวลา ทำสิ่งที่มีความหมาย ขยาย mission ยี่สิบเก้า สร้างระบบฝึกฝนแบบ deliberate practice ในชีวิตจริง อยากเก่งไม่ใช่เรื่องแปลก แต่จะเก่งให้เร็วต้องมีระบบ ระบบฝึกแบบแคลแนะนำ หนึ่ง กำหนดเวลาฝึกที่ไม่มีใครรบกวน เช่น เก้าสิบ นาทีต่อวัน สอง ฝึกสิ่งที่คุณยังไม่ถนัดโดยเฉพาะ สาม รับ feedback ตรงจากคนที่เก่งกว่า สี่ บันทึกความก้าวหน้าเพื่อดูพัฒนาการ ห้า รักษาวินัยมากกว่ารอแรงบันดาลใจ Being good at something isn't just a result, it's a process.
สามสิบ วิธีเลือกงานให้ตรงกับการเติบโตของทุนอาชีพ เมื่อคุณเริ่มมี Career Capital ในมือแล้ว เช่น ทักษะที่หาแทบไม่ได้ ผลงานที่คนชื่นชม ความสามารถที่สร้างผลลัพธ์ชัดเจน คุณสามารถเลือกงานที่ตอบโจทย์ชีวิตคุณได้แล้ว ถามคำถามเหล่านี้ งานนี้ให้โอกาสขยายทักษะฉันได้ไหม ฉันจะมีสิทธิ์ควบคุมวิธีการทำงานมากขึ้นหรือเปล่า ผลงานของฉันจะมีผลต่อโลกจริงหรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ แสดงว่าคุณกำลังเดินถูกทาง สามสิบเอ็ด ถามตัวเองด้วยคำถามที่ถูก คุณกำลังฝึกหรือแค่ทำงาน สิ่งที่ทำให้คนจำนวนมากไม่เก่งขึ้นคือ พวกเขาทำงานแต่อยู่ในโหมด autopilot แคลเสนอให้ถามตัวเองทุกสัปดาห์ ว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่กำลังเพิ่มพูนคุณค่าในตัวฉันหรือเปล่า ฉันกล้าทำอะไรที่ยากกว่าที่เคยทำหรือยัง วันนี้ฉันฝึกหรือแค่ทำไปวันๆ คำถามเหล่านี้จะพาคุณเข้าสู่โหมดฝึกแบบ craftsman จริง ๆ สามสิบสอง วิธีทดสอบว่าคุณกำลังเดินทางแบบ Newport หรือเปล่า checklist ห้า ข้อ หนึ่ง คุณไม่ไล่ตาม passion แต่ฝึกทักษะจนเก่งขึ้นเรื่อยๆ สอง คุณใช้เวลาทำ deliberate practice เป็นประจำ สาม คุณมีผลงานที่คนอื่นยอมจ่ายหรือให้คุณค่าจริง สี่ คุณกำลังเริ่มควบคุมวิธีการทำงานของตัวเองได้มากขึ้นแล้ว ห้า คุณเห็นโอกาสสร้างผลกระทบในงานที่ทำ ถ้าคุณตอบว่าใช่อย่างน้อย สาม ข้อ แปลว่าคุณเริ่มเข้าใกล้ชีวิตที่เก่งและมีอิสระแล้ว สามสิบสาม สิบ คำถามเปลี่ยนมุมคิดเรื่องอาชีพและเป้าหมายชีวิต งานนี้ฉันเก่งขึ้นจริงหรือไม่ หรือแค่ทำให้ผ่านไปวันๆ ฉันสามารถฝึกทักษะอะไรให้เชี่ยวชาญได้ใน หก เดือน ฉันกำลังพยายามให้โลกให้บางสิ่งกับฉัน หรือฉันมอบบางสิ่งให้โลก มีใครในสายงานนี้ที่ฉันสามารถเรียนรู้ได้จากเขา ฉันมีระบบ feedback ที่ทำให้ฉันพัฒนาตัวเองได้เร็วไหม ถ้าฉันลาออกตอนนี้ ฉันมีทุนอะไรที่ใช้แลกอิสระได้ มีภารกิจแบบไหนที่ฉันอยากให้ชีวิตฉันส่งผลถึง สิ่งที่ฉันฝึกอยู่มีคนต้องการและยอมจ่ายไหม ฉันกล้ารับงานที่ยากขึ้นกว่าที่เคยทำหรือยัง ถ้าฉันฝึกสิ่งนี้ไปอีกสองปี จะไม่มีใครมองข้ามฉันได้หรือยัง บทสรุป เก่งให้คนมองข้ามไม่ได้ และความหลงใหลจะตามมาเอง Cal Newport ทิ้งท้ายว่า Don't follow your passion, let your passion follow you. คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะเขาทำสิ่งที่รักตั้งแต่ต้น แต่เพราะเขาลงมือทำ ฝึกอย่างจริงจัง สะสมทักษะอย่างต่อเนื่อง ทักษะเหล่านี้คือทุนที่แลกมาได้ทุกอย่างที่คนอยากได้จากอาชีพ อิสระ รายได้ ความหมาย เพราะฉะนั้น อย่ารอให้รู้ว่าตัวเองหลงใหลอะไร แต่จงเลือกสิ่งที่คุณสามารถเก่งได้ และมีค่า แล้วฝึกจนมันเป็นสิ่งที่คุณรักเอง